ค่ะสวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะตอนนี้คุณนกยังอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นก็คืออยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลคลองพิไกรนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้ เราได้เริ่มงานนะคะนั่นก็คือ เริ่มงานหนึ่งร้อยวันนะคะน้องสาวของแอดมินนกได้สูญเสียชีวิตเป็นเวลาถึงหนึ่งร้อยวันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่น้องสูญเสียนั้นได้มีพิธีการเผาศพนะคะแต่ว่า แอดมินนกไม่ได้มานะคะก็ มาครั้งนี้ก็ต้องการที่จะมา ทำบุญร้อยวันให้กับน้องสาวนะคะน้องสาว คนที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอนับกันนะคะ น้องสาวคนที่เจ็ดนะคะเกือบจะเป็นคนสุดท้องนะ น้องก็ ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ตอนนี้เราได้เริ่ม ทำบุญนะคะ เริ่มที่จะ เลี้ยงนะคะแขกเย็นนี้นะคะตอนนี้ก็มีพลังของแม่ครัวนะคะก็มา ช่วยกันทำนะคะทำอาหารนะคะซึ่งอาหารก็มีขนมจีนน้ำยาเนาะถ้า แอดมินนกจำไม่ผิดนะคะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะคะว่า หลังครัวแม่ครัวเขาทำอะไรกันนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าบ้านนะคะ ซึ่งจะทำพิธี เลี้ยงแขกนะคะแล้วก็ทำบุญเช้าพรุ่งนี้นะคะพระสงฆ์ เก้าองค์นะคะเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์เช่นโต๊ะเต็นท์นะคะ ไว้หน้าบ้านนะคะ ซึ่ง บ้านหลังนี้ก็เป็นสมบัติของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งได้ ทำไว้ก่อนเสียชีวิตนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะคะให้ดูกันเลยว่า บ้านของคุณพ่อคุณแม่นั้นอยู่ติดกับถนนนะคะช่วงนี้ จังหวัดกำแพงเพชรโดยเฉพาะ ตำบลคลองพิไกรนะอากาศค่อนข้าง ร้อนเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูแม่ครัวเลยนะคะว่าแม่ครัวเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราลงไปดูเลยว่าแม่ครัวเขา รวมพลังทำอะไรกันนะคะอยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวแอดมินพาไปก็แล้วกัน
เดี๋ยวจบจากงานนี้ก็โทรหาอีเวนห้าร้อย
ค่ะเบื้องหลังก็จะเป็นพลังของแม่ครัวนะคะที่จะทำอาหารนะคะ ก็ต้องถามน้องเขาก่อนว่าทำอะไรบ้างน้องดาทำอะไรบ้างอะ ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา
และมีอะไรอีก ขนมจีนน้ำยา
ต้ม ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมู
ยำ ยำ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 ผัดรวมมิตร
แม่ครัว แล้วก็ ยำรวมมิตรนะคะมีทั้งหมด
อ้าวเก็บ
ขนมจีนน้ำยา ต้มยำหัวหมูแล้วก็ยำรวมมิตรนะคะแล้วก็นึ่งปลา
กุ้งแม่มึงร่วงมึงเก็บนะ มึงลำบากนะกุ้งแม่งเป็นไรมึงลำบากนะเว้ย
นึ่งนึ่งปลาทับทิม แล้วก็ปลานึ่งทับทิมนะคะ มีทั้งหมดสี่อย่างนะคะ ซึ่งจะทำเลี้ยงแขกเย็นนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็นี่คือพลังของแม่ครัวนะคะ ที่รวมพลังกันนะคะ เดี๋ยวจะโชว์พลังแม่ครัวเลยนะ แต่ละคนก็หน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้คือพลังแม่ครัวนะคะ ที่กำลังช่วยกันอยู่เนาะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นญาติ
เราสวยแต่เราดูกล้องไม่ได้
นี่คือพลังแม่ครัวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราต้อง
อาหารซึ่งก็คือขนมจีนน้ำยานะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ว่าจะต้องมีนะคะ ซึ่งเป็นงานทำบุญ แล้วก็ เออ แอดมินนกก็ลืมเหมือนกัน
ได้น้ำ
โอเค ไปดูกันค่ะ ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังขมักเขม้นนะคะ นี่คือขนมจีนน้ำยานะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิ เมนูต่อไปก็คือต้มยำขาหมูนะคะ
ไอ้มันมีแต่ต้มยำเผ็ดๆนะกินไป
นี่ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ แล้วก็มีเมนู ปลานึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นกันเลย แม่ครัว
เห็นเขาอันนี้เอาไปทอดอ่ะ จากไอ้ ไม่เห็นเขาทอดกันอ่ะทอดได้ไหม
ตอนนี้เราก็มีการกางเต็นท์แล้วนะคะ เก้าอี้สำหรับ รองรับแขกนะคะ นี่ก็คือบ้านหลังที่แอดมินนกเคยอาศัยอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โดยเฉพาะตำบลคลองพิไกรจะ ร้อนมากๆเลยนะ แอดมินก็สามารถที่จะทำคลิปอยู่ ได้แค่ นี้นะคะ นี่คือ เต็นท์นะคะ ที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือถนน ที่ติด กับบ้านที่ แอดมินนก มา นี่คือตำบลคลองพิไกรนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็มาพูดคุยกันต่อเนาะ ตอนนี้คุณนกก็ นั่งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านของคุณพ่อคุณแม่ แต่คุณพ่อคุณแม่ได้สูญเสียชีวิตแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็รู้สึกว่า มีความ เศร้าเสียใจนะคะ เพราะว่าเป็นการ มาส่งน้องสาวนะคะ น้องสาวของแอดมินซึ่งเป็นคนที่เจ็ดนะคะ ได้จากไปก็เป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยวันแล้วนะคะวันนี้เราก็เลยต้อง มาทำบุญนะคะทำบุญร้อยวันซึ่ง ได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยนะคะว่า พลังของแม่ครัวกำลังช่วยกันทำอาหารตามที่คุณนกบอกนะคะ ตอนนี้คุณนกก็นั่งอยู่ในเต็นท์นะคะจะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะแล้วก็ใส่เสื้อสีดำด้วย ต้องใส่เสื้อสีดำเพราะว่าเป็นการไว้อะไรให้กับน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะบินกลับสวีเดนนะคะ แอดมินนกก็จะบินกลับสวีเดนก็ประมาณ ต้นต้นเดือน พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความคิดถึงประเทศสวีเดนแล้วเพราะว่าประเทศสวีเดนนี้อากาศจะสดชื่นแจ่มใสใช่ไหมคะแต่ว่า ไอ้ไทยไทยแลนด์ประเทศไทยของเรา อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะโอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับทำอาหารอีกครั้งนะคะสำหรับ คลิปคลิปนี้นะคะ แอดมินนกต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และพบกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ